การใส่หลอดหมึกวิธีของช่างนะครับ1จับตั้งขึ้นและใส่ไปนะครับ พอดีนะครับอย่าหมุนอัดแน่นมันก็จะอยู่ตรงนี้ทำไมช่างใส่อย่างนี้เพราะว่าการที่เราเอาหัวปากกาทิ่มลงแล้วใส่ช่วงที่หมึก โดนตัว ก้านรับหลอดหมึกนะครับ บางทีหมึกจะมากระชอกแล้วมาสะสมตรงนี้เป็นเหตุให้ มีหมึกเกาะภายในตรงนี้ เวลาถอดหลอดหมึกออกก็เช่นเดียวกันจับตั้งขึ้นนะครับ จับตั้งขึ้น อย่างนี้นะครับ ต่อไปทดสอบนะครับ การตรงนี้นะครับจะหัวจะพิเศษ เดี๋ยวดูนะครับ สำหรับเซ็นชื่อโดยเฉพาะดูนะครับ สามารถเทคนิคใช้บิดหัวปากกาได้ด้วยนะครับ